ชีวิตคนเฮานี่บ่ได้มีอย่างไรตอนบม่มีเงินก็นตามหาเงินพอมีเงินก็นตามหาเวลาได้เวลามาก็ตามหาความสุขพอมีความสุขสุดท้ายก็ย้อนตามหาสุขภาพ คือจังวงเวียนของชีวิตสุดท้ายแล้วเขาก็หูว่าสิ่งสําคัญที่สุดก็คืออยู่ดีมีแหงได้อยู่กับคนที่เขาหักนั่นแหละคือความพอเพียงอิอย่าตัดสินวิถีชีวิตของคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาเบร่อไส้ชีวิตแบบเดียวกันกันกบเขาความสุขความพอใจของแต่ละคนมันบ่คือการความฝันความหวังของแต่ละคนก็นแตกต่างกันไปบางคนเลือกเสิเหตุนาเหตุสวนก็บ่ได้แปลว่าชีวิตเขาสิล่มเหลวจนบม่มีทางเลือกแต่เป็นเพราะว่าเขา เลือกดีแล้วเลือกที่สิเป็นนายเจ้าของชีวิตก็ต้องคืนยู่กับผู้ใด ขึ้นยู่กับโตเฮาใจเฮานี่ล่ละเลือกที่จะสุขแบบบ่คือไผชีวิตบ่ต้องรวยร้วนฟ้าก็มีความสุขได้กินยู่บ่ติดหรูไส้ชีวิตตามต้นทุนพอเพียงแค่นี่ชีวิตก็มีความสุขได้คือกันให้มีชีวิตที่เรียบง่ายพอความเรียบง่ายเฮดเฮามีความสุขง่ายย่าเฮ็ดชีวิตให้ยากให้เป็นคนกินง่ายนอนง่ายเป็นคนยิ้มง่ายหัวขวนง,ง่ายเป็นคนสบายใจได้ไง่ายๆชีวิตที่แสนธรรมดาชีวิตที่มีแต่ความเรียบ เป็นชีวิตที่มีความสุขทีแท้จริงอย่ดูถูกความสุขของคนอื่นเพราะความสุขของแต่ละคนมันต่างกันชีวิตในแบบของเขาคือความสงบเรียบง่ายบาบวุ่นวายโบแกงแย่งโบชิงดีชิงเด่นบบอิจฉาหรือบบต้องวิ่งตามผู้ใดให้เมื่อยมีจุดยืนของเขามีน้ำใจเอื้ออาทรกับคนอื่นๆโบเบียดเบียนผู้ใดมีความสุขกับสิ่งรอบข้างพอใจกับชีวิตแบบบ้านๆใส่ชีวิตง่ายๆย,ยังพอเพียง